พี่จอยเนี่ยแต่ก่อนก็มาไม่มัน
จ้าพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายครับพี่น้อง พอดี ดักปลาซิวไว้ในบ่อปลาเจ้าของกระบาน เดี๋ยวจะพามาดูปลาซิว ดักไว้ ในบ่อสองอัน ของดักปลาซิว ไป ลุ้นกันเลยเดี๋ยวพี่น้อง กิมีพอได้ บวกกับพริกแกงสักนิดไหม แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง โอ้โหกระโดดเลยฟิวกระโดด นี่ครับพี่น้อง พอได้ออมอยู่ นี่ โอ้ยลืมดูดชิปโอ้ย ไม่เป็นไรพี่น้อง ได้นิดนึงนึงดีครับ อืม โอ้สิบแตกพี่น้องเลย หาว่าตะกองลืมดูด แต่ลืมดูดอกสิบแตก อ่ะ เดี๋ยวดักไว้กับคืนครับพี่น้อง เพื่อที่เขา เดี๋ยวคอยเอาอาหารมาใส่ครับ เดี๋ยวดูอีกอันหนึงก่อน โอ้ยพี่น้องเลย เดี๋ยวออมอยู่นี่ หากินง่ายเป็นตาไม่อดตายอยู่หรอกครับ คักอยู่พี่น้อง แต่ออมอยู่คำนี้ พอได้บัวกับผีแกงอยู่ครับ ดูเวลาอยู่ดอกนี่ครับนี่ โอ้ย แก้วเลย นั่นละดิ ไม่ต้องหายากแล้วครับกับเขา นี่แหละพี่น้อง นี่ โอ้ยปลาซิวอ้วนๆตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ แน่นอน ไปพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ดักไว้ตัวเลย อันนี้เดี๋ยวไปบวกพริกแกงครับทำกับเขาครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับพี่น้อง ตีพริกแกง ก็ไข่ปนกัน เดี๋ยวเอากุ้งไซด้าครับกุ้งมะเช้าเนี่ย นี่เอากุ้งไซด้า กุ้งมะเช้าครับนี่ แล้วก็ อันปลาหน่อยเมื่อกี้แล้วครับ นี่กระโดดดอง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  สดจริงครับนี่ ไม่ปวดหรอกครับ อ่า เต็มถ้วย เดี๋ยวไปรอ คนๆให้เข้ากันแล้วครับ นั่นนะดิ ของอร่อย มีน้อยค่อยๆกิน กินเร็วไม่ได้ มันต้องเคี้ยวก่อน นี่นะครับพี่น้องโอ้โห สุดยอดพี่น้อง แก้ว ไปพี่น้อง ใส่กระทะสะเอะครับ ไปพี่น้อง ใส่กระทะ นาน ปิดฝาครับ โอเค ไปรอสักครู่ ครับพี่น้อง โอ้โห สวยงาม สู้แล้วครับ ไป หาข้าวกินพี่น้องครับผม ไปหาข้าวกินดีกว่า โอ้ร้อนร้อน ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับสวัสดีครับ กินข้าวครับพี่น้อง